กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเลวัดสุดนี่ครับผมวันนี้ผมจะมา พาทัวร์ดีกว่านะครับผมพาทัวร์ Infestation Fantasy นะคนดูก็คือผมเพิ่งมาเล่นได้วันที่2นะครับผม ซึ่ง warz Infestation จะเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับผมมาเล่นกันได้นะเซิร์ฟไม่ปิดนะครับผม สำหรับใครที่มาใหม่นะครับดูจะ ถ้ากดสร้างตัวละครเนี่ยมันจะแบ่งเป็น4สายนะครับดูก็คือมันต้อง สร้างตัวละครมีทั้งหมดกี่ช่องมีทั้งหมด5ช่องนะคนดูก็เลือกสร้างเลยช่องหนึ่งเลือกเป็นไอ้อะไร Guardian เนี่ยช่องที่2ตัวที่2ก็จะ เลือกเป็น Assassin อะไรเงี้ยตัวที่3ก็จะเป็นเนี่ย Hunter เนี่ยคนดูก็เลือกเอานะก็คือหลังจากสร้างตัวละครเสร็จแล้วก็คนดูก็ไปฟาร์มเอานะครับผมฟาร์มแล้วก็มาอัพ skill นะ อันนี้ตัวแรกผมจะเป็นตัวแรกของผมเป็น Guardian นะเนี่ยมันเขียนตรงนี้นะครับผมตัวที่2ของผมเป็น Assassin นะ อ่ะก็คือหลังจากไปฟาร์มบอสก็มาอัพ skill ตรงนี้นะครับผมนี่นะ ครับผมมันจะอัพตรงแถวนี้ไม่ได้นะก็คือ Guardian มาอัพพวกนี้ไม่ได้นะมันอัพได้แค่แถวแรกนะครับผม ส่วนตัวที่2นะครับผม Assassin นะ Assassin ก็จะอัพได้แถวนี้นะนี่มันจะอัพแถวแรกไม่ได้นะคุณดูเห็นปะ ตัวแรกของผมอะอัพแถวแรกได้เห็นปะ ส่วนอัพแถวที่2ไม่ได้ส่วนตัวที่2ของผมอะอัพแถวที่2ได้อัพแถวแรกไม่ได้เข้าใจปะก็คือมันแบ่งเป็นสายอะ ผมก็คือเพิ่งหัดเล่นเหมือนกันนะเห็นเขาว่าต้องสร้าง ทั้งหมด4สายอะถึงจะปลดล็อก skill พิเศษให้นะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่า skill พิเศษคืออะไรนะคนดูแต่ก็คือแนะนำก็คือ สร้างทั้งหมด4ตัว4สายประมาณนี้นะครับผมสายแรกสายที่2สายที่3สายที่4นะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็ลงไปยิงคนลงไปฟาร์มบอสนะครับผมซึ่งห้องฟาร์มจะแบ่งเป็น2แบบนะคนดู แบบแรกก็จะเป็นการยิงบอสนะทั่วไป แบบที่2ก็จะเป็นการ ยืนอยู่กับที่นะก็เรียกว่าตกปลาไม่ใช่ตกปลาขุดเหมืองนะครับผม ก็คือผมก็แนะนำคนดูได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าผมก็มาวันที่2ไงคือเดี๋ยวพูดมั่วไปเลสอนมั่วอย่างเงี้ยทำไงล่ะคนดูก็โอ้โหคนดูที่แบบเป็นแบบรุ่นใหญ่เซิร์ฟเนี้ยมาเม้นเลสอนมั่วซั่วอะไรเงี้ย ผมก็ stream ใน TikTok ทุกวันนะคนดู มาเดี๋ยวผมจะพาลงไปฟาร์มสักหน่อยนะครับผมมา อันนี้จะเป็นห้อง PVP นะคนดูก็คือยิงคนตายนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบฟาร์มนะสำหรับใครที่มือใหม่ก็จะมาฟาร์มบอสกันนะครับผม นะอันนี้ก็จะ ส่วนยิงบอสธรรมดาก็จะห้องพวกนี้นะคนดู ถ้าอยากจะยืน AFK นะก็จะนี่ มันจะเขียนว่า ATK AFK 01จนถึง05นะครับผม สำหรับขุดเหมืองยืนเฉยๆขุดเหมืองเอา EXP อะไรประมาณนี้ได้ทีละร้อยละร้อย1นาทีก็จะได้ประมาณ 1,100 อะไรประมาณเนี้ยสำหรับใครที่ขี้เกียจนะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปยืนให้คนดูดูสักนาทีหนึ่งมั้งไม่รู้ว่าดูก่อนแล้วกันนะครับผมมา แต่ก่อนหน้านี้ผมจะลงไปฟาร์มบอสให้น้องๆดูก่อนนะครับผม ก็เพิ่งมาเล่นใหม่อ่ะผมก็ไม่อยากจะแนะนำอะไร คนดูเยอะอ่ะเข้าใจปะ มาเดี๋ยวเล่นกันเลยนะครับผม เปิดเสียงในเกมซะหน่อยนะครับผม ผมเอาตัวสาย assassin ลงมานะครับผมเพราะว่า ผมจะมา ฟาร์มบอสและอัพ skill ตัวนี้นะ สอนได้ไม่เยอะหรอกผมอะ ลดเสียงสักครู่นะครับผม ยิงผีก็ได้นะดูยิงผีนะครับผม ยิงผีได้ตัวละ80 30ไปเห็นปะเห็นปะ30 101นี่ผมได้101นะครับผม อันนี้คือผมแนะนำส่วนตัวนะครับผมสำหรับใครที่มาใหม่แนะนำให้เติมซื้อพรีเมียมนะครับผมเพราะว่าเห็นว่าพรีเมียมมันฟาร์มผีคูณ2นะน้องผมบอกมานะครับผม ไป ยิงบอสตรงเนี้ยอ่ะยิงบอสตัวพวกเนี้ยจะได้เท่าไหร่เนี่ยได้800ได้60ก็คือได้ตัวละพันนะได้ตัวละพันนะคนดูเข้าใจปะ ได้ตัวละพัน EXP อ่ะ ส่วน ขุดเหมืองยืนขุดเหมืองก็ นาทีละพันนะ ก็เลือกเอานะครับผมว่า ขี้เกียจหรือว่าขยัน นะครับผมเห็นไหมเขาดู EXP ขึ้นรัวๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็พาทัวร์นะ พาทัวร์แบบชิวๆนะ ใครอยากเล่นนะครับผมสอนผมทำคลิปสอนดาวน์โหลดไปแล้วนะก่อนหน้านี้ไปดูกันได้นะ เก็บเงินด้วยนะคนดูเก็บเงินด้วยนะเงินก็มีราคานะคนดู ไม่รู้ว่า rate ราคาไหนนะพวกดอลลาร์เนี่ย ดอลลาร์นะครับผม เห็นเขาให้เก็บพวกนี้ด้วยเนี่ยเก็บเนี่ยไอ้หน้ากากสีม่วงเนี่ย แล้วก็ไอ้แม่กุญแจแม่กุญแจนี่แม่กุญแจ เอาไว้ลง guardian อะไรก็ไม่รู้ผมไม่เคยลง guardian นะคนดูไว้ผมแบบทำความรู้จักเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะแต่ก็เก็บไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมยิง ก็คือ เดี๋ยวผมยิงให้ดูอีกนิดนึงเดี๋ยวผมไปห้องอื่นนะ ก็คือจะมี3เมืองนะครับผมนี่ มีเคลียร์วิวบ้างล็อกกี้บ้างเนี่ยใช่ปะแล้วอีกเมืองหนึ่งเนี่ย อ่านไม่ออกเนี่ยอีกเมืองหนึ่งเนี่ยเมืองที่ผมอยู่เนี่ย บอสไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้โห มาดูมาเล่นกันได้นะ ผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันนะ ผมก็ไม่เก่งหรอก มือใหม่เหมือนกันอะ ผมยังไม่ได้เติมเลยนะเอ้ย ผมยังไม่ได้เติมเอาพวกตัวละครนะผมเอาพรีเมียมนะครับผมเติมมา150นะ เอาพรีเมียมนะผมพรีเมียมมันคูณ2นะเนี่ยพรีเมียม150จะได้ 7,500 นะคนดูก็คือได้กล่องโปรโมชั่นด้วยนะ4กล่อง ประมาณนี้นะครับผม ก็คือนั่งฟาร์มไปเรื่อยๆอ่ะคนดู ถ้าคนไม่อยากฟาร์มนะคนดูไม่อยากฟาร์มมันก็จ้างได้นะ ผมไม่ได้รับหมายถึงว่าผมไม่ได้รับจ้างนะคนดูในกลุ่มเขารับจ้างนะครับผมจะปักลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนี้นะ เห็นว่า1ตัวจะราคา250นะครับผมแต่ถ้าพวก3ตัว500มั้งเห็นว่านะ แต่4ตัวผมไม่รู้เท่าไหร่นะ มันแล้วแต่คนรับฟาร์มอะ ผมต้องไปเมืองไหนดีวะเนี่ย ผมควรไปเมืองล็อกกี้เหรอ ผมควรไปเมืองล็อกกี้นะครับ เควิวผมก็เคยฟาร์มนะแต่รู้สึกว่าเควิวมันงั้นๆว่ะล็อกกี้บอสมันแน่นกว่าว่ะเพราะว่าแบบมันเกิดเรื่อยๆอ่ะแล้วมันเกิดเป็นทางยาวอ่ะแล้วผมก็ยิงเรียกมัน ให้มาหาเราได้อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคลิปเนี้ย คุณดูต้องมาลองเล่นกันดูนะ Epic มีเซตละเท่าไหร่เซตละ5บาทนะครับผม ถ้าซื้อหลายๆเซตก็จะเซตละ3บาทนะในวันที่เลทำคลิปอยู่ตอนนี้นะครับผม มา นี่ไงบอสนี่ไง เก็บพวกนี้ไปด้วยนะครับผมในพวกนี้นะ พวก epic ไม่ต้องเก็บแล้วมั้งคนดู epic ไปหาซื้อตามตลาดดีกว่านะ ตามตลาดแบบในกลุ่มอะไรพวกเนี้ย เนี่ยเก็บ money อะไรเงี้ยเก็บ money อะไรพวกเนี้ยไปนะ ยิงเนี่ยเดี๋ยวผมยิงเซตนี้เสร็จอะเดี๋ยวผมพาไปขุดเหมืองสักนาทีหนึ่งนะคนดูจะได้ รู้ไงว่าขุดเหมือง ยืน AFK นี่มันคือยังไงนะ เห็นปะเขาดูบอสล็อกกี้นะครับผมบอสล็อกกี้ก็จะเยอะประมาณนี้เลยนะ ช่วงแนะนำให้ฟาร์มช่วงดึกๆนะคนดูเล่นแค่ epic ก็พอนะ ถ้าคนแบบลง3 4 5 คนขึ้นไปก็ดิสนะประมาณนี้นะ ถ้าไม่ดิสคนดูก็จะโดนดักฟาร์มนะครับผม มาบอสเยอะมากแล้วดูเอาแล้วกันดูเอาแล้วกัน เขาดูเอาแล้วกันเยอะเยอะแค่ไหนนะครับผม ดูเอาแล้วกันนะ โอ้โห ยิงกองนี้ก็อัพ skill ได้หลายตัวแล้วอ่ะดูได้หลาย skill แล้วอ่ะ ต้องขยันฟาร์มนิดหน่อยนะดูอาจจะฟาร์มนานสักนิดนึงนะ ถ้าใครขี้เกียจก็ไปยืน AFK เอาแล้วกัน แต่ถ้ายิงบอสพวกนี้มันก็ได้เยอะแหละคุณดู มันฟาร์มขึ้นง่าย ได้ทีละพันทีละพันทีละพัน ตัวละพัน10ตัวก็10,000ละ แต่ถ้ามีพรีเมียมอีกก็คูณ2อ่ะ EXP คูณ2อ่ะ ยิงกองนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปยืน AFK ให้น้องๆดูสักนาทีหนึ่งนะ เอาดีวะเอาดีวะ เอาดีวะ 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 โอเค ยิงเสร็จแล้วนะผม ยิงพวกผีนะคนดูผีได้ตัวละ30 80เห็นปะ ตัวละ30 EXP เห็นปะ ยิงละหลายตัวก็ได้100แล้วล่ะ ถ้ามีพรีเมียมอีกก็คูณ2อีก บางตัวได้80แล้วนะ เนี่ยก็เก็บพวกเนี่ยหน้ากากเนี่ยก็เก็บนะคนดูมีราคานะเห็นเขาขายกันนะในกลุ่มผมไม่รู้ว่า มันทำอะไรได้มากกว่านี้นะ พวกลง dungeon อะไรพวกนี้คือผมยังไม่ได้ดูมานะยังไม่ได้ศึกษามานะครับผม ก็เพิ่งมาเล่นนะ เนี่ยเก็บพวกดอลลาร์ไปจะมียาทอง drop ด้วยนะคนดูยาทองเนี่ย ก็คือยาทองจะปั๊ม101นะแต่ถ้า DX จะปั๊มแค่50นะเห็นปะ101 DX 50ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่มือใหม่ดูคลิปเลยก็น่าจะเข้าใจนะครับผม จึ๊บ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  มันนี่คนดูให้หมดนะมันนี่อ่ะ เพราะว่ามันขายได้นะ เห็นมีคนเขาขายกันนะ แล้วก็พวกกุญแจเนี่ยคนดูกุญแจดูดไปเถอะไม่รู้ทำอะไรได้ผมก็ ยังไม่ได้เรียนรู้เหมือนกันนะนี่ แต่ดูดไปเถอะเอ็นเขาว่าให้ดูดกันนะไว้ลงดันจง dungeon อะไรวะ ลง dungeon craft ของอะไรนะใช้อะไรบ้างผมยังไม่รู้เลยนะแต่ผมก็เก็บหมดนะพวกกุญแจแล้วเนี่ยนะ แต่ของชิ้นอื่นๆนะของชิ้นอื่นๆผมก็ไม่รู้แล้วว่ะ ของชิ้นอื่นๆผมไม่รู้แล้วว่ะควรเก็บเซตอะไรบ้างอะ ของพวกเซตไม่ต้องเก็บหรอกพวกเซตไม่น่ามีอะไรหรอกไม่น่ามีอะไรดีหรอก ประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเลยไปให้ดูห้องอื่นด้วยนะครับผม เป็นไงเขาดู เข้าใจง่ายไหมเข้าใจง่ายไหมถ้าเข้าใจง่ายอย่าลืมฝากกดไลค์ให้เลยนะครับผมเลยจะได้ทำ EP 2นะครับผม EP 2ให้น้องๆดูนะ ต่อไป หลังจากฟาร์มเสร็จแล้วก็จะมาอัพตรงนี้นะคนดูอัพตรงนี้นะครับผมเห็นปะ นี่นะครับผมกดอัพนะ เห็นไหมเนี่ยในกล้องเห็นไหมเนี่ย อัพตรงนี้นะครับผมก็คือกดตั้งแต่อันนี้นะ ผมเอาสาย Assassin มาก็จะไล่มา1 2 3 4เนี่ยปะ ก็คือจะไล่เอานะครับผมก็คือขยันฟาร์มก็จะได้ถึงตรงเนี้ย ประมาณนี้นะครับผม มาต่อมาก็จะเป็นการตกปลาตกขุดเหมืองนะครับผมก็คือจะมีขวานอันหนึ่งนะ ขวานหายังไง ผมไม่รู้ว่าอันนี้คือยอมรับผมไม่รู้เลย แต่ขวานไม่มีวันพังนะครับผม คือขวานผมขอน้องมาไงมาดูถามในตลาดเอาก็ได้ราคา5 บาท 10 บาทเองมั้งขวานมันหาง่ายปะ แต่ผมไม่รู้มันหาไงนะเพราะว่าผมขอน้องมานะครับผม นี่ครับผมโอ้โหก็คือเขาจะมายืน AFK กันนะ เห็นปะ เห็นไหม เขาจะมายืน AFK กันแบบขุดเหมืองกันนะครับผม นะขุดตรงไหนก็ได้นะครับผมส่วนที่เลชอบขุดเลจะขุดตรงนี้นะ เวลาเลเผลอหันเมาส์นะครับผมก็จะไม่หลุดนะครับผมก็คือเลจะนอนตรงนี้นะแล้วเลก็จะกดขุดนะก็คือกดทีเดียวนะคุณดูแล้วก็รอนะครับผมเห็นปะคุณดู จะได้อะไรบ้างนะ เห็นไหมได้อะไรมาหนึ่งชิ้นนะผมได้แม็กทองได้แม็กทองมาอันหนึ่งเนี่ยเห็นปะคุณดูในครั้งผม เนี่ยกล้องอาจจะบังไหมเนี่ยคุณดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมได้แม็กทองมาหนึ่งนะเห็นปะ แม็กทองตรงนี้เลยนะครับผมก็คือ AFK ก็จะได้ยาทอง ได้กุญแจบ้างได้แม็กทองอะไรพวกเนี้ยได้
กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกัน
ไปหนึ่งนะ ได้แม็กทองอะไรพวกนี้ด้วยไง ก็คือได้หลายๆอย่างอะ ได้ทุกอย่างเหมือนฟาร์มบอสเลยมากกว่านะได้ทุกอย่างเหมือนฟาร์มบอสเลยมากกว่านะครับผม ได้ ticket ด้วยนะ ไว้สำหรับ craft ของนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนขี้เกียจนะ ก็คือยืนนิ่งๆไปเรื่อยๆยืนไปประมาณ9ชั่วโมง10ชั่วโมงยืนไปเรื่อยๆยืนไปจน เปียกอะไรเงี้ยยืนไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละ มา เดี๋ยวผม ไปพาไปเล่นห้องหนึ่งหน่อยมั้ง เข้าใจแล้วคนดูเข้าใจแล้วใช่ไหมสำหรับการวิธีการฟาร์มนะเข้าใจแล้วนะ อย่าลืมนะคนดูก็คือตัวละครจะแบ่งเป็น4สายนะให้ทุกคนสร้าง1ตัว1สายนะครับผมก็คือตัวแรกจะเป็นของผม Guardian นะตัวที่2จะเป็น Assassin นะตัวที่3ก็น่าจะรู้แล้วนะคนดูว่าต้องสร้างเป็น Hunter นะกดตรงนี้นะ ตัวที่4ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม แค่นี้นะครับผมก็คือมานั่งฟาร์มทีละแถวให้เสร็จนะเนี่ยนี่ก็จะคือแถวแรกแถว2แถว3นะครับผมแบ่งเป็นสายไปนะ ประมาณนี้นะครับผม 11 11ก็มีคนอยู่เยอะนะส่วน safe zone safe zone โอ้ย safe zone คน on 35คนเลยนะครับผม ผมเล่น safe zone ให้ดูเกมหนึ่งก็ได้มั้ง แต่ยังไงผมก็ตายอยู่แล้วอะคนดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมไม่มีเพื่อนนะ ส่วนมากที่เลเล่นเลยก็จะเล่นพวกหนึ่งหนึ่งอย่างเดียวนะครับผมที่ stream ใน TikTok นะ safe zone คนมัน on เยอะ ถ้าถามเลยว่าคน on เยอะไหม PVP ประมาณ50 คนนะ
เอ็งคุยอะไรเดี๋ยวแก
รวมห้องหนึ่งหนึ่งด้วยประมาณ50คนแล้วก็ห้องฟาร์มประมาณ100กว่าคนเห็นปะ อันนี้จะเป็น safe zone นะครับผม safe zone 2นะ เนี่ยดูดิ
เซตแดงแบบนั้นมันถึกเท่าไหร่วะ
อันนี้น่าจะเป็นเซตหมื่นปะผมไม่รู้ว่า นี่น่าจะเป็นเซตหมื่นนะครับผม มันยิงกันตรงไหนวะ อันนั้นเซต epic นะครับผม นี่ไงอันนี้จะเป็น อันนี้ legend ฟาร์มป่ะคนดูน่าจะเป็น legend ฟาร์มนะอันเนี้ย
มีด้วยเหรอวะ
ถ้าฟาร์มมีโอกาสได้
อ้าว
legend อยู่นะ
ไม่มีไม่เขาไม่ใช้กันเหรอวะเพื่อน
มีใช้
มาคุยเรื่องอะไรกันวะ
ผมจะไปฟาร์มมาดิผม เพิ่งมาเล่นเลยอะ
ใส่ไอเต็มช่องอ่ะ ใช้
เอาแล้วพวกกระสุนอย่างเงี้ยผมจะหาจากไหนอะเพื่อน
ก็ในคลังเองไง
ก็ส่งแจกไหมล่ะ
ในคลังมันไม่ใช่ของไอแม็กอันเนี้ย
อะไร
มีแค่นั้นแหละมันมีแค่สองแม็กนั่นแหละใช้ได้ทุกปืน
เออ
อ๋อผมให้กันนะ
เวทกับลูกซองอ่ะ
อ๋อผมให้
ใครมาบอกที่อะไรวะเมื่อกี้
เอาไปฟาร์มนะครับผม
อุ้ยรุ่นใหญ่มาวะ
คือก็คือ epic จะเซตละ5 บาทนะ
ไอ้ปีกรับของเว้ย
เย้รุ่นใหญ่วะ
อันนี้คืออะไรอะพี่
เซต epic ใหม่ครับเอาไปฟาร์มนะ
เฮ้ย
เอ้ย
อันนี้ให้เหรอครับพี่
ให้
อุ้ย
เลวไอ้เหี้ยเล
โอ้โห
ครับพี่ขอบคุณครับ
แม็กมันอยู่ในคลังเลย9,000 10,000แม็กเห็นปะ
พี่ชายเล
ครับอ้วน
ว่าไงน้องอุ้ย
บอกว่าตัดคลิปให้ผมหน่อย
โอ้โหตีอ้วนนะตีอ้วน
ไม่ได้อ่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
ครับ
ไอ้เล
เล
ไปเขาดูเดี๋ยวเลไป ห้องหนึ่งหนึ่งมั้งนะ มาเดี๋ยวไปห้องหนึ่งหนึ่งมั้งนะ ห้องหนึ่งหนึ่งก็จะมีพวกแบบ รุ่นใหญ่รุ่นโตอะไรเงี้ยบวกเซตหมื่นเซต legend อะไรเงี้ย
Macros enabled.
มา ไอหมอนี่เล่นโหดนะคนดูไอหมอนี่เล่นโหดนะผมเจอมาแล้วล่ะ ผมเจอมาแล้วล่ะ เล่นโหดเล่นโหดใช้ได้ แล้วผมก็จะลองชนกับมันให้ดูนะ สักครู่นะครับผม เปิดมาโครก่อน โอเค มาเล่นโหดนะไอ้หมอเนี่ย โอ้โห ใส่หัวทุกเม็ดบอกแล้วว่าเล่นโหดคนดู ประมาณนี้นะครับผมคลิปแรกก็เป็นไงบ้างก็ชิวๆนะคลิปแรกก็พาเล่นพาทัวร์อะไรพวกนี้ พาสำรวจสักหน่อยนะครับผมทุกห้องนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมก็ฝากกดไลค์ให้เลยด้วยนะคนดูก็คือเลยจะได้มาทำคลิปอินเฟสให้น้องๆดูอีกนะครับผมสำหรับคลิปแรกก็ประมาณนี้บ๊ายบาย